ป๊าด พ่อวี
บุญวาสนานางคือหลายแท้
ลองให้ พี่น้อง
ปาดนางเป็นนักร้องดัง
อืม
แล้วคนก็ยอมรับนางแบบนี้จังซี่นะ
อ่า อ่า
บางคนก็สิว่าติเตียนเด้เนาะว่าคนไม่สมบูรณ์ก็สิต่างๆนะทุกคนสิเว้าถามมากว่าบักหลาว่าบ่ฟ้อนบ่ได้ก็มาเป็นหมอลำหยังก็สิว่าให้อีหลานี่มาเนี่ยหนึ่งจากหันมาแล้วเพิ่นอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะก็เห็นแล้วมันไปขึ้นเครื่องพอกัน
สอง
ไปขึ้นเครื่องพอกันก็คือเก่าเอานางอันนี้ก็จังนิสัยดีแท้ก็เลยโอ้
ความรู้สึกกลายเป็นแบบว่า ลิตนเลย
เลือตูนเป็นตะแพง
สงสารเลยเออ
ฮักเอิ้นว่าฮักซะเขามีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่ มันเนี่ยอันหลักๆคือ อัน ข่าวอหย่างต่างๆระหว่างเพิ่นกับ ผู้ปั้นผู้แต่งมันบ่มีอีหยังเกิดขึ้น
อ่า บ่มีหยังเกิดขึ้น
แล้วก็ด้วยดีเสมอมาจากมื้อแรกจนถึงมื้อนี้แล้วคุณงามความดีที่นางเฮ็ดไว้
อืม
แล้วก็มาต่อยอดโดยที่เขาเห็นมื้อนั้นแล้วก็มามื้อล่าสุด มื้อเลี้ยง
อืม
อันนี้ล่ะโต๊ะจีนเนี่ย
แล้วเชื่อในแบบว่า เออนู่นนี่นั่นไหมเชื่อไหม
สิ่งที่แนวบ่เห็น
สิ่ง
ก็เชื่อ
เชื่อไหม พ่อถือว่าไม่ธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าผมเดินขึ้นมาผมขนลุก
ครับ คนชิงลูก
ขนลุกวูบเลยเหมือนกับมีอะไรมาสัมผัส
ครับ ครับ ครับ
เนี่ยพ่อเดินเข้ามาเมื่อกี้พอถามนุ้ยดิวูบขึ้นเลยไหม
ครับ
ขนหัวลุกเลยไหมเหมือนอะไรมีอะไรมาสัมผัส
ก็ครั้งสุดท้ายเพิ่นก็นั่งน้องเพิ่นสิไม่พอผู้เขียนเพิ่นก็มาว่าดี ไม่พอผู้เขียนโอ้ยเราลุกขึ้นมานั่งพี่ลุกขึ้นมานั่งพี่
นั่งลงข้างล่างเรียบร้อย
นางก็บ่นั่งโต๊ะนางก็นั่งอยู่นั่นน่ะเฮาดึงขึ้นมานั่งเก้าอี้นางก็บ่นั่งเอ้า
เออ นั่งสิเป็นอิสระ อืม
นางอันนี้เพิ่นเป็นจังซี่ตัวนี่ก็เลยว่าเราก็ได้เม็ดเพชรเม็ดงามแหละ คันได้จังซี่มาก็เป็นต้นแบบก็สิเป็นจังซี่มามันก็สิเป็นสิ่งที่ดีๆนะครับอย่างเช่นศิลปินพ่อวีนี่ดีบ่ก็ดี แต่ว่าเขาบ่ทันได้ดังส่ำนาง
บุญบ่หลาย
บ่ทันได้ บ่ทันได้ดังส่ำนางอุ๋งอิ๋ง
ซ้ำนั่งอืม
บุญวาสนาบ่ทันฮอดนั้นแต่ว่าเขาดีบ่เขาก็ดีคือกันนั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดดังล่ะ
อืม
ถ้าคุณดังเหมือนอุ๋งอิ๋งล่ะคุณจะเป็นเหมือนอุ๋งอิ๋งไหม
คุณจะแบบนี้ไหม
แม่นเขาต้องหาคำตอบจุดนี้
ใช่
แต่ว่าคนที่จะเป็นแบบนั้นคือผู้นั่งยุ่งข้างนี่อันนี้การันตีได้ว่าต้องเป็นเหมือนอุ๋งอิ๋งแน่นอนเนี่ยคนนี้
อ่า ครับ
ฮอดดีทวีศักดิ์
สำหรับผมเนาะ
สัมผัสได้
สำหรับผมเนาะ ที่อุ๋งอิงเขามาโดมมือแรกแต่ว่าวันไปออดิชั่นน่ะ รู้อยู่ว่ามีเด็กน้อยมาออดิชั่นอยู่ศรีสะเกษได้ยินเสียงแสงตะเวนจ้า มันแทรกเข้าไปในหูผมแลนเข้าไปเบิ่งเบ้าเองไปเอง
นี่พี่ฮอนก็
เสียง เสียงผู้ใดวะคือดีแท้ก็เลยออกไปส่องอุ้ย
ไปเบิ่ง
เด็กหน่อยตัวนี้คือตัวหน่อยคือเสียงดีแท้ หลังจากนั้นก็ลงมา จนได้ขึ้นไปเบิ่งปกตินี่จะไม่ขึ้นไปดูเลยใครที่มาออดิชั่นจะไม่ขึ้นไปดูแต่อีนั่งแน่นอนนี่แสงตะเวนจ้าเสียงแทรกเข้าไปในหูแหมเสียงมันสากเข้าไปในหูก็เลยเบ้าเอกเบ้าเอกไปเบิ่งผู้งามบอก็
อืมอืม
เลยพาขึ้น ก็เลยส่องเอ้า เด็กหน่อยมันจะใส่ซุปคือเสียงดีแท้หลังจากนั้นก็ลงไปแต่งหน้าต่อก็ไม่มีอะไร
อ่า ตอนนั้นยังรับอยู่มันเหรอ
ผมลำหลังจากนั้นตื่นมายามเช้าเห็นแตะบอดโจโพดคนดูหลักล้าน
อืม
ไม่ถึงข้ามคืนเอ้า ก็เลยแล้วไป บัดนี้ไป บอสโจเอิญเข้ามาโดม พอเอิญเข้ามาโดม นั่งเป็นตาลิโตนดีตนเลยดำดำ
อืม
ตาเสาเสาแล้วก็
อืมอืม
มือนี่สิพัน กระดาษทิชชู่แต่ว่า
เป็นอย่างต้องพัน
ตอนนั้นยังไม่รู้
บ่นางเป็นหยังคือพันได้ถามนางบ่
ไม่ถาม เพราะว่าเราไม่รู้ก็คือแบบว่าเอาไว้ซับเหงื่อซับอะไรนี่แหละ
ไม่ตอนนี้ได้เคยได้ถามย้อนหลังไปว่าอีหลาเป็นหยังคือพันนั่นอยากอายบ่ลูก
นั่งอยากอายนั่งบ่มั่นใจ
โอ้บ่มั่นใจอย่างคนตำหนิโอ้ยแต่ว่าตัว
อันนี้ถามแล้ว แม่ ก็เลยพอเข้ามา ก็เลยเรียกมาไลฟ์สดเรียกมาไลฟ์สดด้วยกัน แกเห็นมันนั่งเนาะตาลิตนผมเห็น พ่อเอิญเข้ามา เห็นมือนางมาเนี่ย
เออ
ป๊าดผมเห็นลิตนครับคิดในใจว่า
นั่นล่ะ
เอ้าพ่อ FC จับมือนางสิเฮ็ดจังได
นั่นแล้ว
คิดเด้นางสิ อุ้ยน่าสงสาร ก็เลยเรียกมาไลฟ์สดทุกวัน แสนแตก
คือเฮาเป็นศิลปินก่อนเนาะแล้วความเป็นศิลปินมันบ่เวลาเป็นศิลปินมันต้องไปจับมือมันต้องสัมผัสกับแฟนเพลง
แม่ เรา ใช่ใช่เรา ใช่เออจับมือ พอเห็นมือนางแบบนี้เฮ้ย
แล้ว
แหงลิตนเขาไปอีกบัด
แฟนคลับเขาสิอันเว้าเอ็นดูคือเฮาบ่
ใช่ใช่
เขาสิรังเกียจนางบ่หรือว่านางสิอยากกล้าบ่นางสิบ่อายติ
นาง นางก็พยายามใส่ทิชชู่แล้วก็ใส่ถุงมือเรียกว่าดอกฟ้าเพชรผู้พาน
เฮ็ดบาปลูกข่อยเนาะสู
เออ ดอกฟ้าเพชรผู้พานใส่ถุงมือแน่ใส่มือหลังจากนั้นพอโจมาเปิดเผยนางก็จึงมั่นใจ
เปิดเผย อืม
ตอนแรกรุ่นนางจะร้องไห้ทุกวันเลย
โอ
คอยนี่เป็นผู้อ้ยู่เบื้องหลังตลอด อย่าให้ได้ลูกอย่าให้ได้ลูกอย่าให้ได้ลูกตลอดวันไหนที่นางร้องเพลงจบนี่คือ
อืมอืม
โอ้ยโล่งเพราะว่านางจะร้องไห้ทุกวันเลย นางร้องจักเป็นหยังนางสิไห้ตลอด พอเห็นคนหลายๆนางสิไห้โลด
ภูมิใจและก็ดีใจไง ว่าเจ้าของก็ได้มาจับไม้เจ้าของก็ได้มาฮอดนี้
นาง เออ ละกา พ่อเชื่อไหมว่านางคุยกับผมสองคน <coughs> พ่อสิว่าหนูเป็นบ้าบอ อีหยังวะครับ อันมองที่ไปมากนะ มีแต่รับมีแต่แบบว่าหลาเคยไปมาเมื่อนี่แหละว่าซั่น
อืม
เอ้า
คนลุก
เฮ้ย
อันนั่งในคลิปก็มีนะผมก็ถ่ายคลิป
อืม
เขาสิว่านั่งเป็นบ่าบอกเฮ้ยเพิ่นว่าเอาบ่เป็นบ่าแล้วลูกว่านั่งที่นั่งไปมาน่ะนั่งเคยไปมาเมื่อแล้วพะนะ
อื
โอ้ยขนลุกเลยเอาจริงๆในคลิปเนี่ย
ม อืม
จะเห็นเลยในคลิปเขาขันเว้าไปร้ายเขาสิว่านั่งเป็นบ่า เออบ่เป็นบ่าดอกลูก นางอาจจะจำได้ครับขายครับค่าหรืออะไรไม่รู้อันนี้คือความจริงนะพี่น้อง ขอบคุณ 3,500 คนชมครับ
โอ้
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้คนติดตามเท่าไหร่แล้ว
ของพ่อวีเอ้าแอดมินดูหลังบ้าน
ดูหลังบ้านสิ
คนชิงคอยลูก
พ่อแล้ว
เอานั่งวาวิหลีนั่งวาวิหลี
พี่น้องคะมื้อนี้เฮามาดันช่องพอพี่แตก20,000นะคะมื้อนี้
แมน
แล้วก็ตาม
มากินข้าว
เนี่ยจำได้ว่าคลิปนั้นจำได้
กับพระเอกเต้ยด้วยนะครับให้ถึง 5,000
นั่งเป็นคนเบาเองเด้
แจ้งพ่อเลย
18,111 คนครับ
อ๋อเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
อีกพันกว่า
มีในคลิปอยู่มีในคลิปอยู่ นะครับ ฝากพี่น้องเขาไปกดไลค์ กด Subscribe ถึง 20,000 วันนี้นะครับ
ช่องพ่อวีระพงษ์
ใช่ วีรพงษ์วงศิลป์
ครับ
ศิลปินภูไทย
ฝากไว้แม่กันแล้วกันนะพี่น้องเด้อวันที่ 2อย่าลืมนะครับวันที่2อยู่บ้านพักนี่เปิดวงครับพ่อกานต์ชัยก็ต้องมา
เปิด หืม
นะครับฮอตดี้ก็ต้องมาป๋อมแป๋มก็ต้องมานะครับ พ่อพญาก็ต้องมา เดี๋ยวจะขอบอสโจดอกครับมามวนน้ำกัน
อืม
เนาะ
พอผู้จัดการก็ได้ค่ะ
พ่อวียังนี่ โอ้พอบอกถึงไปศาลท่านนี่ให้พ่อฟังแน่อ่า
เออ อ่าอ่า อ่า
เออ
อ่าพอการต่อ
ไปศาลท่านนี้
ว่า
แรกแรกล่าสุดเลยครั้งแรกเลยที่ไปศาลท่านนี่ไปรถผม ก็มีนางนอน
เออ ขั้นดำมันบ่วะเออ
ขั้นดำ นางก็นอนเนาะผมก็ขับรถเนาะ ผมก็บอกขับรถผมก็เบาเล่นหัว ผมเอื้อยครับว่า
ไว้
เอื้อยครับว่า
ว่าพอเอื้อน
คอยมาเอินเอาแล้วเอื้อยเด้เอื้อย
<laughs> เออเออเออ
มาหอดบ้านแล้วเด้อ เอื้อยมาหอดบ้านแล้วเด้อ อืมอืมนางว่า
เออ
เอา พ่อเว้าขึ้นมาลอยๆนี่บ่
แมนมันอีกประมาณกิโลหนึ่งแหละหอดศาลท่านนี่
จะฮอดเออ
ขับรถให้เรานั่ง
พอก็ว่าเอื้อย หอดบ้านหอดซองแล้วเด้อเอื้อยหอดบ้านหอดซองแล้วเด้ออืมอืมนางว่า นั่งนอนอยู่นั่นแหละ
อุ้งอิ๋ง
เออ
คอยขนลุก บ่ได้
แหละ
บ่ได้ตัวบ่ได้หยังเลยนี่คอยหลังจากนั้นเขาบ่เว้าเลย เขาหยุดเว้าเลยเขา
บ่กล้าเอื้อนเอื้อนเลย
เออ
บอกว่าเอื้อยๆเลย มือจับหาซองหั่นล่ะ
เออ
เลขออกถูกหมด
ตรงตรง
โอ
โลก
เบิดเลย
รับตรง้ตรง
จับปิงปอง
ถูกเบิดโลกเลยเนาะตอนนี้
นี่จำได้จำได้ กดติดตามให้แล้วกดติดตามขอบคุณครับ วันนี้ขอให้ถึง 20,000 เด้อพี่น้องเด้อฝากน้ำฝากน้ำนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ แล้วก็น้องอะไรนั่นนี่
ช่องของออฟอีกช่องของ
น้องการ์ตูน
การ์ตูนมีช่องไหมหรือช่อง
ช่องของเต้ยด้วยเนาะ
ช่องการ์ตูนเหรอ ช่องเดียวกันใช่ไหม
ไม่
คนละช่องครับ
ติดตามน้องเต้ยด้วยค่ะเต้ยอภิสิทธิ์นะคะ
เออ เต้ยอภิสิทธิ์
ถึง5,000 แล้วน้องเต้ย
กดแล้วครับ กดแล้วครับ
มี FC จำได้ผมได้แสดงว่า FC ก็ติดตามเหมือนกัน
อุ้ยจะ 4,000 แล้ว
ติดตาม 4,000 คนชมแล้ว
จะ 4,000
เราจะไลฟ์อีกครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับนะครับ อยากให้พ่อวีเบาอีหยังกับ FC เบาได้
พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
ครับก็ฝากน้อง FC นะครับ